ย่างไส้ครับผม มีคอหมูครับ แซ่บๆ เลยครับผม พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ พ้อกันแล้วกับช่องบ่าวหน่องคนโคราช มื้อนี้พามากินย่างไส้ครับผม มีคอหมูครับผม อันนี้มดลูกครับผม อันนี้ไส้อ่อนครับ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มื้อนี้น้ำจิ้มเฮานะครับผม มาพี่น้อง มื้อนี้แซ่บๆ เลยครับผม พี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย แซ่บครับ มาเด้อครับ กินข้าวนำกัน แซ่บๆ นำบ่าวหน่องเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้คอหมูย่างพี่น้อง ไส้หมู พี่น้อง ขมอำลำเลยนะ แซ่บครับ พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอามันแซ่บคักซะ แม่อยากนะครับ ก็เลยซื้อมาย่างสู่ลาวกิน อันนี้ก็เจ้าของเอามากินนำ โอ้ ข้าวเหนียวก็น้อยเนาะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บครับ พี่น้อง พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง แซ่บคัก ข้าวก็น้อย อันนี้ก็แซ่บนะพี่น้อง อันนี้มดลูกหมูเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บครับพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย แซ่บครับ ไส้อ่อนครับผม ย่างแซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย กับคอหมูย่าง กับมดลูกหมูนะครับ มื้อนี้บ่าวหน่องกินอิ่มแล้วพี่น้อง คันบ่าวหน่องกินบ่สุภาพ กินบ่เรียบร้อย กินมูมาม หรือว่ากินโซโลจั่งใด บ่าวหน่องก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผม มื้อนี้ อันนี้ขอกินซ้ำอิ่มเนาะครับผม อันนี้ไว้ให้เพิ่นกินนำเนาะครับผม อันนี้บ่าวหน่องกินอิ่มแล้ว อันนี้ที่เหลือก็สิเอาไปให้พี่น้องกินนำแล้วกันนะครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ไว้พ้อกันในเมนูถัดไปเด้อครับผม มื้อนี้สวัสดีครับ